Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เย้
มันตกเหมือนกันเลย
อธิษฐาน สันวันเกิด
การ์ตูนเรืองแสง
เปิดไฟ
ขอให้การ์ตูนมีความสุขและเป็นเพื่อนที่ดีจ้า
หุ่น เป็นเพื่อนที่ดีจ้า
ขอให้การ์ตูนมีความสุขมากๆนะ
ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
ใน
ห้อง
สาธุ
แต่ก็สวยที่สุดในห้องแหละ ก็จริง
จ้า แล้ว
ผีบ้า
ต้น
ล้อเล่น
ก็เรื่องจริง
เออ กูที่เอายังตัดยังเย็นเกิด
ตัดสินใจอ่ะ อ้าว
ขอบคุณจ้า
ผมมอนใจ
เห็นนั่นไหนอะกุละละ
พานเดี๋ยววาดรูปให้ เหมือนพี่แตงโม
จาน
อาจจะได้รูปคล้ายๆ พี่แตงโมดินะ
มึงไม่ต้องคล้าย มึงไม่เหมือนอ่ะ มึงพูดแค่เนี้ย
นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวว่า